Test test เสียงไมค์มาปกตินะ โอเคครับผม สวัสดีทักทายทุกคนด้วย ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ bluebladeplayer ในเกม <coughs> เสียงหายเสียงหายในเกม World of Zoo Creature Creator Demo นะครับผม ก็ลองเล่น demo ไปก่อนถ้าเกมดี หรือว่ากระแสตอบรับมันปัง เดี๋ยวซื้อตัวเกมเต็มมาเล่นมาสตรีมให้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผม ตอนนี้ เอาเป็นว่าถ้าไลฟ์นี้ เดี๋ยวดูราคาประกอบการตัดสินใจก่อนแป๊บนึง เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ นี่ World of Zoo ราคาเท่าไหร่วะ ราคา 199เอาเป็นว่าถ้าไลฟ์นี้เกิน 1,000 วิว ผมจะซื้อเกมนี้มาสตรีมแบบ เต็มๆเลยนะครับผม ถ้าไม่เกินก็นั่นแหละไม่เล่น เข้าเกมกันเลยดีกว่านะ โหลดมาไว้นานแล้วยังไม่ทันได้ลองเลย เต็มจอไป เข้าเกม ใครที่เข้ามาแล้วก็ไปคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ไม่กัดนะ ลิงก์ใต้คำอธิบายนะครับผมโดเนทขึ้นจอมีสิริอาจขั้นต่ำบาทเดียวเองนะ รู้สึกแหลกๆนิดนึงได้ว่าไหม การตั้งค่าเหมือนจะมีแค่ภาษานะครับผมการตั้งค่าอื่นๆ ก็อยู่นอกเหนือ จาก นั่นแหละ อยู่นอกเหนือจากนี้อยู่ก่อนเข้าเกมนั่นแหละ worldzoo.com เล่น คลิกAnimal Family เลี้ยงอะไรดี The Big Cat เฮ้ยมันควรจะเป็น tiger ดิ Big Cat ได้ไง The Giraffe The Small Monkey ลิงน้อยลิงน้อย The ม้าลาย The Koala The Panda เลี้ยงเสือดีกว่านะ เลี้ยงเสือ Killer Cat นักฆ่าแมว เอาไว้ ไม่เป็นนักฆ่าแมวอะ My Big Cat ผมต้องซื้อทั้งสองตัวดิแฮปปี้กับ โรดี้โรดี้ เอาแฮปปี้มาก่อน ซื้อได้ทีละตัวละ custom แต่งตัวได้ด้วยเหรอ โตไปเลยตัวโตสุดๆเลยนะ เลือกสีได้ด้วยอ่ะ เสือขาว เสือดำ เฮ้ยสิงโตดิสิงโตเสือได้ไง นี่ทำไมสีไม่เปลี่ยนวะ สีหลัก อ๋อมีสีหลักกับสีรองโอเค สีหลัก สีขาวไปเลยดีไหมสีขาวก็แจ่มดีเหมือนกันนะ สีดำไป ไม่สีปกติอะดีละ อันนี้สีอะไรอะ สีท้องอ่ะสีท้องสีขาวไปแล้ว เข้มๆหน่อยนิดนึง สีแผงคอ แผงคอแผงคออันนี้คืออะไรเนี่ย เขาเปลี่ยนสีอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> ว้ายเขาไม่บอกตั้งแต่แรกอะ สีตัวเอาสี เอาแปลกๆไปเลยดีไหมทุกคน เอาแปลกๆแบบ เป็นสิงโตที่ไม่น่าจะมีที่ไหนในโลกนี้ เนี่ยสีชมพูไปเลย ท้อง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ สีขาวน่ะดีแล้ว แผงคอแผงคอแผงคอ นี่แหละ นี่แหละแจ่ม เว้ยอันนี้กลมกลืนไป มันปรับแต่งได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย แต่งตัวอย่างเดียวน่าจะไปแบบเป็นชั่วโมงแล้วละมั้ง จมูกก็ต้องมีอีกสีหนึ่งเหรอ นี่เลยสีเดียวกับแผงคอไปเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ หูสีขาวไป สีตาได้ด้วยเหรอ ตาสีแดง โอ้ เหมือนเลือดข้างในตาไงไม่รู้ เออสีไหนดีวะ สีน้ำเงินก็ตัดกันดีนะ เฮ้ย blueblade player ต้องสีนี้ โอเค พอละ พอละเอาไง เลือกสีเสร็จแล้วก็ pattern อ่ะ มีลายด้วย ปลดล็อกโอ้ไม่ยังไม่ปลดล็อกนะ สรุปจะเป็นเสือดาวหรือเป็นสิงโตเนี่ย ลายดอกไม้ อย่างชิป ว้าว ลายม้าลายก็มา ลายสายฟ้าก็มา ผมจะอยากได้ลายดอกไม้อะเฟี้ยวดี ลายดอกไม้อย่างเฟี้ยวเลย <laughs> เฮ้ย body art หัว เลือกทรงผมวะ <laughs> เฮ้ยทรงนี้อย่างเฟี้ยวเลย อ้าวอันนี้ไม่มีเหรอ เลือกหนวดหรือเปล่า อันนี้เริ่มไม่ใช่สิงโตแล้วเนี่ย นี่เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันมีความเป็นสิงโตดิ จมู อ๋อ มันเลือกได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้นี้ดูดุดันดี ดีเลยดีเลย ป่าก็เลือกได้ เกมสวนสัตว์หรือเกมแต่งตัวสัตว์วะเนี่ย ว้าววันนี้ดุดันเลยว่ะ ข้างแหลมว่ะ แบบนี้ผมว่าดู น่ารักน่าเอ็นดูดีนะเนี่ย หูจี๊ดเดียว หูจี๊ดเดียวก็มี หูอะไรวะเนี่ย นี่แหละดูดีแล้ว เลือกหนวดได้ด้วย บอดี้ ผอมอ้วน อันนี้แห้งไปเลย <laughs> เดี๋ยวเลยแต่ก้างเหรอ อันนี้ขารีบแต่ท้อง เออนี่ค่อยดูดุดันหน่อย แบบนี้ดิ เนอะเลือกเท้าได้ด้วยอ่ะ มันต้องเล็บยาวสมศักดิ์ศรีเจ้าป่าหน่อย แรกก็ดีอยู่แล้ว หางหางหาง เฮ้ยไงเนี่ย หางงอกก็มา หาง เออนี่แหละดูดีแล้วดูดีสุดแล้ว เสร็จแล้วล่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อนี่เลือกตัวอันนี้ กินปลาด้วยล่ะ นะไปเลยแล้วกัน เซฟไปเลย อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง รับชมจากเตียงนอนที่อุดรธานียินดีต้อนรับ เหมือนมาเล่นเกมเอ้ย ทำสวนสัตว์ แต่ว่าเหมือนมาแต่งตัวซะมากกว่า มันต้องสีแบบแตกต่างกันหน่อย อันนี้สีตัวใช่ไหม สีตัวมันต้องสีขาวครีมๆไปเลยตัวนี้ นี่ก็สีเขียวไปเลยแปลกหูแปลกตาดี เฮ้ยสีนี้ก็น่ารักสีนี้ดี เอาสีนี้แล้วกันนะ ออกแนวแบบพาสเทล แล้วลาย เฮ้ย แปลกหูแปลกตา สัตว์ที่มีตัวเดียวในโลกไหม เฮ้ยเราคุมโทนพาสเทลแล้วกันนะ แล้วลายตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้สีขาวเลยไหม ครีม เข้ม สีแดงไปเลยเฮ้ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย แดงอ่อนๆพาสเทลดูดีดูดี จมูกอ่ะ มันต้องเอาพวกสีม่วง <laughs> สีเขียวด้วย โอ้ยเสร็จเรื่องการแต่งตัวไม่มี ชอบไงชิลเกินเออนี่แหละมันต้องเล่นอะไรชิวๆกันบ้างอ่ะ สวัสดีคุณวันลี่ด้วยนะครับผม เอาสีอะไรดีวะ สีเดียวกับลายน่าจะโอนะ ลายมันออกสีม่วงๆใช่ไหม เนี่ยสีเดียวกับลายไป ต่อไป หูเหรอ ก็ต้องสีขาวดิมันถึงจะดูปกติ นี่คืออะไรเนี่ย ตา ดำไปเลยก็ไม่ดีตาแดงไปเลย อ๋อ ไม่สวย ตาเขียว เท่านี้แหละเท่านี้แหละเนอะเท่านี้แหละดูดี มาเลือกลายกัน อุ้ย ไม่มีลายอะไร ยังกับหนู นี่จะเป็นแฮมสเตอร์เหรอ ยังไม่ทันได้เลี้ยงแฮมสเตอร์เลย ให้ดอกไม้เหมือนกันก็ดีนะ แต่นี่ดูอีกทีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิลายนี้ก็ดีนะ เฮ้ยจุดนี้เนี่ย เฮ้ยจุดนี้แล้วกันเนอะ หัวเลือกหัวเลือกหัว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันดูตลกไปไหม เอ้าหน้าไงหน้าไง อุ้ยมีให้เลือกเยอะเลยเนี่ย นี่น่าจะไม่ใช่เกมเลี้ยงสัตว์น่าจะเป็นเกมแต่งตัวสัตว์ซะมากกว่า อันนี้แหละ จมูกจมูกจมูก นี่มีความดุดัน นี่ดีกว่ามีความน่ารักดี ต่อไปเลือกปาก ปากเดี๋ยวจิตเดียวอะ อุ้ยอันนี้เหมือนแมวเลย อันนี้ดุเกิน ยังไงนี่ อุ้ย มันแมวเหมียวเป็นแมวเหมียวเป็นซะแล้ว เยอะไปไหมเนี่ย เยอะไปแล้ว เอานี่แล้วกัน นี่ออกจะดูดี หูหูหู อะไรเนี่ย มันจะหลุดเผ่าพันธุ์ไปแล้วเนี่ย งูแหลมเข้ามา อะไรเนี่ย จากเสือจะกลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย เอาเท่านี้แล้วกัน หนวดหนวดหนวดเลือกหนวด โอ้โห อะไรก่อน ที่จะเฟี้ยวขนาดนี้ไม่ได้นะ ไปเรื่อยละ โอ้ยไม่รู้จะเลือกอันไหน ไม่มีอันไหนดูดีเลยสักอัน body เราต้องหุ่นสวยๆเอ้ยหุ่นสวยๆไม่ หุ่นนี้ละดีละ คุณอ้วนเลยดีไป <laughs> อันนี้ก็แห้งไปแห้งเกินไป หุ่นเหลือแต่กระดูกก็มา แบบนี้แหละดูดีสุดละ แฟนตาซีเกินนะ ผมดูตัวอย่างมันไม่น่าจะใช่เกมแฟนตาซีอะ มันน่าจะเป็นเกมแบบเลี้ยงสัตว์เฉยๆอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรามีสัตว์2ตัวแล้ว Import Animal My World Zoo เอาเซฟภาพไปเรียบร้อย เกมผมล่ะเกมผมจะเล่นเกม ผมไม่ได้จะมาสร้างบันทึกภาพผมจะเล่นเกม Animal Family เอาก็เลือกไปแล้วนี่ เมื่อกี้ผมก็เลือกตัวนี้ อ้าวแล้วยังไงไม่ใช่ว่าให้เลี้ยงสัตว์ทำสวนสัตว์เหรอ อ้าวเดี๋ยว มันไม่ใช่ไปเลี้ยงสัตว์ในสวนสัตว์เหรอ เอา เดี๋ยว ให้เล่นอะไรก่อน ให้เล่นอะไรก่อนนะ ปรากฏเล่นแล้วเนี่ย เอาไม่ใช่ว่าเลี้ยงสัตว์เหรอนี่มาปรับแต่งสัตว์และเซฟภาพเฉยๆอ่ะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> ไม่เข้าใจเกมนี้เลย โอ้ยออกไม่เล่นละไม่เล่น ว้าปิด อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวว่า stream ใหม่นะเดี๋ยวปิดปุ๊บ stream ปั๊บเลยยังไม่ถึง2 ทุ่ม ถึง2 ทุ่มถึงจะเลิก stream